สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน อาร์ วี และกิจกรรม อาร์ วี เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม โอเคทุกคนวันนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่เทศกาลวาเลนไทน์นะครับผม Happy Valentine Day ทุกคนนะครับผมขอให้ทุกคนมีความรักให้แก่กันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมีความรักให้ช่อง Gor Or For โดยการกดไลค์กด Subscribe กันหน่อยนะครับผมแต่ถ้าจะรักกันอีกนิดนึงนะครับผมก็มาเติมเกมได้ที่ร้าน Gor Or For เลยนะเติมถูกเติมเซียนจดทะเบียนเป็นบริษัทนะครับผมมาวันนี้ rov ก็ต้อนรับวาเลนไทน์ด้วยอะไรความร้อนแรงเร่าร้อนรุ่มริมนะครับผมนั่นคือสกินโอเมนตรุษจีนเซตของ Elemental Sentinel นะครับผมตัวนี้ชื่อ Firelord นะครับผมโอ้โห เป็นแบบเจ้าแห่งไฟนะจ๊ะผมนี่มาพร้อมปุ่มมาพร้อมปุ่มอ่ะมาพร้อมปุ่มครับหกสิบเก้าคูปองแต่ราคาเต็มสกินโอ้ my god พันห้าร้อยเราไม่ขายเราลดเหลือหกร้อยเก้าสิบและเราก็ยังไม่ขายหกร้อยเก้าสิบอีกถ้าคุณซื้อแพ็คบัตรลดห้าสิบคุณได้ลดเลยสองร้อยเย็ดเป็ดเช็ดเป็ดเช็ดไก่เช็ดหมูเช็ดแมวนะครับผมตรงนี้อ่ะสรุปราคาสิริรวมเลยบวกตรงนี้เลยคือห้าร้อยสี่สิบคูปองสำหรับสกินอย่างเดียวแต่ถ้าจะเอาปุ่มด้วยก็ต้อง bundle ท่าเต้นก็ต้อง bundle อีกนะครับผมผมว่าจบที่แพ็คนี้เลยครับผม สี่ร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับผมหกร้อยยี่สิบคูปองแพ็คนี้จบเลยผมไม่แน่ใจว่ามันมีกล่องสุ่มไหมเดี๋ยวก็จะจัดให้ดูด้วยนะครับผมไปไปกันเลยว่าซื้อยังไงอะไรยังไงไม่ได้สำรวจร้านค้าก่อนเลยนะครับผมมาถึงด้นสดเลย แพ็คบัตรลดราคาสกินเฮ้ย แล้วก็คือระหว่างซื้อบัตรลด แล้วทำไมทำไมฉันจะไม่ซื้อวะ ถ้าเองถ้าเองมีตรงเนี้ยทำไมฉันจะไม่ซื้อวะถูกไหม ก็มันได้ห้าสิบถึง อ๋อมันมีห้าสิบถึงหนึ่งร้อยกับห้าสิบถึงห้าร้อยอ่ะไม่รู้ไม่รู้เป็นยังไง มีมีมีแพ็คเยอะกว่านี้อีกไหม ไอแบบนี้อยากได้นะครับผมมาเข้าไปก่อนนี่ สกินที่ขายราคานี้นะครับผมก็จะมีตัว Elemental อันนี้คือดอเรียน่าจะธาตุน้ำแหละดอเรียนี้ชัดเจนนะครับผม อันนี้เป็นลอเรียลลอเรียลอาจจะธาตุลมหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ fireloard ธาตุไฟชัดเจน นะครับผมดูโนอันนี้คือตัวอะไร วอลไฮ ไม่รู้ธาตุดินมั้งเออแต่วอลไฮผมแบบหลบ spoil ไม่ได้จริงๆมันมันเออแอบสวยอยู่แอบสวยอยู่แต่ว่าผมยังแบบไม่ได้ดูเต็มๆนะครับผม แล้วมีอะไรอีกปุ่มป้ายกล่องสุ่ม มันถูกแล้วมันจะ ซื้อกล่องสุ่มไปทำแมวอะไรครับเนี่ยอ่ะ ขอซื้อสักห้าสิบแล้วกันนะครับผมซื้อร้อยหนึ่งมันมันเยอะไปมันยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาสกินมันไม่มันไม่ใช่ตัวตนผมอ่ะ แล้วก็อะไรสกิน ศูนย์จุดห้าห้า โอเคสกินถูกก็เลยแบบปรับ rate ให้แพงปุ่ม ปุ่ม สาม ท่าเต้นหกเออโอเคโอเคยิ้ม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 อ่ะได้ท่าเต้นหรือปุ่มผมก็ยิ้มยิ้มละได้สกินก็ยิ้มกว่านี้อีก เบาะสกินมา ไม่มีอะไรเลย โอเค ทุกคนอย่าโลภผมผมแนะนำน้องๆว่ากดแบบไม่มันมันมืออย่าโลภอย่าโลภตั้งความเสี่ยงไว้นะครับผมแล้วก็ยอมรับมันถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ยอมรับมันโอเคขออนุญาตซื้อสดครับผมฮัฟฟูนะ แพ็คร้านก็เหมือนเดิมนะครับสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทห้าร้อยห้าสิบห้าคูปองหรือสี่ร้อยแปดสิบห้าบาทหกร้อยยี่สิบคูปองแพ็คไหนก็ได้นะเออนะครับผมแต่ว่าผมแนะนำเป็นสี่ร้อยแปดสิบห้าสำหรับใครที่ยังไม่ ยังไม่ค่อยเติมช่วงนี้มันจะไปรับโบเติมปองได้เพิ่มอีกนิดหน่อยด้วยนะครับผมไม่นิดหน่อยก็เยอะนะไป ลดเหลือสี่ร้อยเก้าสิบมับเข้าไป เปิดตัวครับผม โอ้โห ฟาดซึมเข้าไปครับผมโอ้โหมีการลากไฟลากแบบโอ้โหแล้วก็มีหลอดไฟหลอดไฟหลอดออกมา ซิกแพคก็คือแน่นเวอร์นะทุกคนอ่ะทุกคนผมแนะนำว่าถ้ามันเข้าแล้วก็ควรจะต้องจัดนะเอออย่าเหมือนสกินบิโลนะที่จะมา ที่จะมาอ้ายเมื่อไหร่จะมาคะ อย่างเงี้ยนะ แล้วผมไม่แน่ใจเลยว่าคูปอง limited ใช้ได้ไหมเข้าใจว่ามาแบบนี้มันใช้ได้แน่นอนนะโอเคแล้วก็ลืมด้วยว่าเมื่อกี้ผมมีแพ็คคูปอง limited อยู่ นี่เปิดก่อน จริงๆคนต้องเปิดก่อนนะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ห้าสิบตามขั้นต่ำตามสไตล์กอฟอเลยนะครับผมใช้ได้ถึง ใช้ได้ถึงสิ้นเดือนนี้โอเคไม่เป็นไรมันมี skin combo ให้ซื้อเยอะแยะสบายๆอยู่แล้วนะครับผมอ่ะ ปุ่มป้ายเลยปุ่มป้ายเลย มาซื้อปุ่มซื้อป้ายเลยนะครับผมหกสิบเก้าเปิดใช้ให้เลยไม่ได้เหรอซื้อมันได้มาแล้วอ่ะเพื่อนอ่ะถ้าเต้นจริงๆเอาจริงๆผมไม่อยากซื้อเลยแต่ว่าแบบมันต้องรีวิวไงอ้างแหละประเด็นแต่จริงๆถ้าถ้าเป็นผมเองแบบไม่ผมไม่ใช่สตรีมเมอร์ผมไม่ซื้อผมซื้อแค่ skin ล้วนๆด้วยปุ่มผมก็ไม่ซื้อด้วย นะครับผมโอเมนนะก็มีอยู่ทั้งหมดสิบสาม skin นะครับผมเอ่อ skin เด็ดๆนะก็จะมีโอเมนมิราเคิลตัวนี้ นะครับผมหรือว่าเป็นยักษานะเออเป็นแบบเสียงดนตรีก็มันอยู่นะเออแล้วก็ อันนี้ก็ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมอะไร elemental sentinel นะครับผมเป็น fireloard เอ่อพอไปเทียบกับตรุษจีนรอบที่แล้วที่มันเป็นบิโลเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันอันนี้มันก็จืดกว่านิดหน่อยแต่ถามว่าสวยไหมก็สวยความหล่อความเท่ความกล้ามแน่นความซิกแพคเวอร์นะครับผมอ่าตามนั้นเลยนะครับผม โอ้โห มีท่า standby ในล็อบบี้ไปอีกนะ อือหื เดือดเดือดอ่ะก็ดูได้ความเป็นโอเมนอยู่นะครับไปเราไปดูในเกมกันเลยครับผมอันนี้นึงปุ่มทุกคนปุ่มที่ซื้อมานะก็ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ปุ่มเนี่ยคือบอกก่อนนะคุณเห็นคนเดียวนะถูกไหมถ้าคุณไม่ใช่สตรีมเมอร์คือแปลว่าคุณเห็นคนเดียวนะซื้อไม่ซื้ออันนี้แล้วแต่เงินในกระเป๋าคุณอยู่แล้วนี่อันนี้ท่าเต้นอุ้ยท่าเต้นมันดีตรงที่มันมีซูตานุโออะถ้าจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเลือกระหว่างท่าเต้นกับปุ่มผมก็แนะนำเป็นท่าเต้นจะดีกว่าครับท่าเต้นมันเหมือนแบบนี่แบบว่าวิ่ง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 โอ้โหเออสวยสวยท่าเต้นยอมรับอันนี้เป็นท่าเต้นที่แอดกอฟยอมรับว่าสวยดูนะครับตรงนี้ป่ะดูในเกมครับผมอ่ะตัดเข้ามาในเกมนะผมบ่น อาร์ วี นิดนึงคือผมอ่ะไม่ได้เล่น อาร์ วี มานานแล้วเหมือนกันเว้ยถ้าไม่ไม่นับมารีวิวสกินมาซื้อของอะไรนะเออแบบผมไปเล่นอีกเกมนึงเยอะกว่า เอ็ม แอล บี บี อ่ะเออเพราะว่าแบบโปรโมชั่นเขาเรียกกิจกรรมในเกมมันไม่ดึงดูดผมจริงๆอ่ะนะอืมอันนี้แบบผมแบบอยากให้การีน่าปรับปรุงนะขนาดผมแบบมีสกินขนาดนี้ผมยังเบื่อเลยอ่ะเออนะฝากทำกิจกรรมให้แบบให้คนมันต้องเล่นหน่อยอ่ะนะโอเคมาโมเดลนะครับผมนี่มัดจุกหัวไฟลุกฟุบฟับเลยนะครับผมนี่แล้วก็มีการแบบลากดาบนะครับผมถ้าเดิน standby เป็นแบบลากดาบแล้วก็มีประกายประกายดาบแงดฟันฟันแงดโอ้โหอย่างตึงเฟอร์นะครับผมตีธรรมดาครับผมโอ้โหฟึบฟึบโอเคแล้วก็โอเมนมันจะมีการตีแบบติด berserk นะที่แบบตีแบบเคี่ยนอะปรับปรับไปโอ้โหเหมือนเดิมแค่เร็วขึ้นอ่านี่ท่าสองนะครับผมโอ้โหห่อหุ้มแบบเกราะไฟสุดๆถ้าออกเกราะไฟด้วยนี่คือแบบเอ้ยดูดูเกราะไฟพี่ด้วยนะครับผมเฮ้ยเมื่อกี้ผมแอบกดมานะมันเป็นท่าแบบเงียบมือมามานี่มานี่มาเล่นตรงนี้เออมาเล่นตรงนี้โอ้โหท่าดึงสวยว่ะเอ้ยของจริงท่าดึงนี่ดีโอ้โหหนึ่งหนึ่งดีหนึ่งดีเลยสองโอเคไม่จืดไม่จืดสี่ร้อยเก้าสิบเบอร์นี้ไม่จืดแม่งไอคิวเลนมิราโคนี่สองพันเจ็ดโอ้โหอ้าวเดดเอ็มเบสครับผมเชดโดอยู่ในสนามไฟร้อยร้อนแรงอย่างไฟเออร์มีแบบตัวไฟออก fireloard ซูซานุโอแบบมาปักอะซึ่งนะครับผมโอ้โหมับเดือดมากแล้วผมอยากรู้แม่งสี่ร้อยเก้าสิบมีท่าวาร์ปยังมีท่าวาร์ปยังมีเหอะขอให้มีเลย one two three let's go เชโดอยู่ในแบบลาวานะครับผม เหมือนแบบ ไปโอ้โห โอ้ตอนตอนลงมาก็ตึงไปอีก ร้านมันจะไม่ระเบิดได้อย่างไรก่อนดีกว่า โอ้โห แล้วคูปอง limited ซื้อได้นะครับผมก็ไปดูโค้ดตามสตรีมเมอร์นะ โอ้โห และบ่นอีกนิดนึง ไอกิจกรรม creator เลยเนี่ย ก็เลอะเทอะอีกนะครับผมแบบ ให้คนมาอยู่ในโซเชียลมีเดียด้วยความจอมปลอมอะนึกออกปะเออแบบ มันมันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่คนเขาจะแบบ อินกับการทำ TikTok ทุกคนน่ะนึกออกไหมเออ นะ ตามนั้นเลย สวยทุกท่าหนึ่งหนึ่งดีดีแบบดีถึงดีมากสองโอเคสองนี่คือโอเค สามนี่คือ โคตรจึ้งนะครับผมดีแบบดีสุดๆเลยสามนี่คือดีเลยถ้าวาร์ปก็คือเดือด โอ้โห ไม่มีไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคน สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ห้าร้อยห้าสิบห้า คูปอง หรือว่า สี่ร้อยแปดสิบห้า บาท หกร้อยยี่สิบ คูปอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าของทุกคน และอย่าลืมนะมันมีอีกสี่ตัวนะ ถูกไหมเออ วิธีการที่ซื้อให้ดีที่สุดคือซื้อแพ็คบัตรลดนะครับผม ปุ่มป้ายอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะ โอเคสำหรับวันนี้หมดนะครับผมที่ สำหรับกิจกรรมที่ช่องกอฟอพรุ่งนี้มันต้องมีอะไรสักตัวอีกหนึ่งตัวแหละ ผมไม่รู้เลยไม่ได้ดู schedule ล่วงหน้าพยายามหลับหูหลับตา เพราะว่าจะได้พอพอเราแบบจิ้มไปดูใช่ไหมทุกคนมันก็จะรู้ว่า อ๋อ มึงสนใจนี่ใช่ไหมแม่งคราวนี้ feed feed คลิปก็จะเด้งมาคราวนี้ผมก็จะไม่ได้เห็นเอฟเฟกต์ครั้งแรกแบบนี้ อันนี้คือผมแบบหลบ spoil สุดๆเลยนะ โอเค อ่ะ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ แล้วก็อย่าลืมมาเติมเกมที่ร้านกอฟอร้านที่จริงใจไม่จริงโจ้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ Happy Valentine's Day.